ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ถนน ไมตรีจิตนะครับ อยู่ตรงดินแดงนะ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ ด้านซ้ายนี่นะ ที่ว่าการกรุงเทพมหานครสาขาสองนะครับ ถนนไมตรีจิต มุ่งหน้าไปออกวิภาวดีนะครับ วันนี้มาส่งของให้ลูกค้านะครับมาส่งที่ดินแดง ขากลับก็เดี๋ยวจะรีวิวให้พี่น้องดูบรรยากาศไปด้วยกัน จากถนนไมตรีจิตนะครับมาออกวิภาวดี เลี้ยวซ้ายไป แยกดินแดงนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็น เส้นทางพิเศษนะครับ ทางโทเวหรือว่า อุตราภิมุขนะครับ นี่คือถนนวิภาวดีขาเข้านะครับ ถ้าจะไปขึ้นทางด่วนก็เข้าไปทางขวานะครับแต่ว่าเขาปิดไว้นี่ เข้าไม่ได้นะครับ ผมจะไปแยกดินแดงไปอนุสาวรีย์ชัย นั่งรถเลาะนะครับแบบยาวๆกันเลยวันนี้ จากดินแดงไปอนุสาวรีย์ชัย เข้าถนนพญาไทไปพระรามสี่ หัวลำโพงเยาวราชนะครับ ไป จบกันที่เยาวราชเลย สำหรับคลิปนี้นะ ก็เป็นแยกดินแดงนะครับตรงนี้ก็มีจุดกลับรถ จะไปวิภาวดีขาออกก็ได้นะครับ นี่คือ สามแยกดินแดง ที่มาจากทางซ้ายก็เป็นถนนอโศกดินแดงนะครับ ตรงไปก็จะไป สามเหลี่ยมดินแดงไปลาดปรารภประตูน้ำไปอนุสาวรีย์ชัย รถที่ไปทางขวาก็ไปวิภาวดีนะครับ ตรงนี้ก็มีอุโมงค์ด้วยนะอุโมงค์ทางลอดเขา สามแยกดินแดง มุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ขึ้นสะพานตรงไปเลยนะครับ ถ้าวิ่งข้างล่างก็จะเป็นสามเหลี่ยมดินแดงนะเลี้ยวซ้ายก็เข้า ถนนลาดปรารภนะครับ ไปประตูน้ำ จากสามเหลี่ยมดินแดงนะครับก็มาถนนราชวิถี ตรงนี้ก็จะเป็นถนนราชวิถีนะครับเป็น จุดเริ่มต้น เข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็มาดูบรรยากาศนะครับกรุงเทพในยุคนี้นะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับที่ ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกนะครับมาดูได้ในช่อง Bao rin นี่คือถนนราชวิถีนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับสกายวอล์กทางเดินหรือว่าสะพานลอย แถวๆนี้ก็เงียบนะ เนี่ยอนุสาวรีย์ชัย ผมจะออกซ้ายมาเข้าถนนพญาไท สำหรับถนนพญาไทนี่ก็เป็นถนนที่ไร้สาย ไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีสายสื่อสารแล้วนะครับ นี่ก็คือสถานีรถไฟฟ้านะครับสถานีอนุสาวรีย์ชัย ข้างหน้าก็จะเป็น ซอยรางน้ำนะ นี่เป็นแยกรางน้ำนะครับ ถนนพญาไทนะครับตรงไปสี่แยกพญาไท ไปราชเทวี ปทุมวันนะครับ นี่คือบรรยากาศถนนในกรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอด ก็มาถึงสี่แยกพญาไทนะครับตัดกับถนน ศรีอยุธยา เลี้ยวขวาแล้วก็จะไปแยกศรีอยุธยานะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไป ลาดปรารภไป นิคมมักกะสันนะครับ สี่แยกพญาไทนะครับ ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับเชื่อมต่อ Airport Link นะครับไปสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นสถานีแรกของ Airport Link ด้วยนะครับ สถานีพญาไท ไปสิ้นสุดที่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ สำหรับ Airport Link มาทางนี้ก็จะไป แยกราชเทวีนะครับ วันนี้ดูกันยาวๆเลย ถนนไร้สายนะครับ ไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีสายสื่อสารนะครับสำหรับ ข้างถนน นี่ก็คือสี่แยกราชเทวีนะครับ สถานีรถไฟฟ้าราชเทวี ตรงนี้เขาจะมีท่าเรือด้วยนะครับท่าเรือ ราชเทวีหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ มีคลองแสนแสบนะครับอยู่ตรงสะพานหัวช้าง ข้างหน้านี้นะ สามารถนั่งเรือมาจาก โบเบหรือว่าผ่านฟ้านะครับมา ตรงนี้ได้เลยนะครับมาเที่ยวสยาม นี่คือสะพานหัวช้างนะครับ ตรงไปก็จะเป็นสี่แยกปทุมวัน หรือว่า แยกมาบุญครองนะครับตรงนี้ก็มีห้างสรรพสินค้า หลายห้างนะครับถือว่าเป็นศูนย์รวมของ ห้างสรรพสินค้ากันเลยนะครับสำหรับ แยกปทุมวันนะมีสกายวอล์กสวยงาม มีห้างมาบุญครองนะครับห้าง สยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์เซ็นเตอร์พอยต์ เยอะนะครับผมก็ จำไม่หมดมันก็มี ต่อไปจนถึงนู่นน่ะราชประสงค์นะครับไปเซ็นทรัลเวิลด์ สำหรับแยกปทุมวันนะครับ นี่ครับข้างบนก็มีสกายวอล์กนะครับสวยงามเลยเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นห้างมาบุญครองเซ็นเตอร์ ก็เป็นถนนพญาไทนะครับยาวไปจนถึงนู่นน่ะ แยกสามย่าน คือถนนที่ไร้สายนะครับไม่มีเสาไฟฟ้า ไม่มีสายสื่อสาร ก็มารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยาวมาตั้งแต่นู่นนะครับเขตดินแดง ศาลาว่าการดินแดงนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานี่ใช่หมดนะ ครับก็มาถึงสี่แยกสามย่านนะด้านขวาก็เป็นห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นจามจุรีสแควร์ ก็เป็นวัดหัวลำโพงนะครับอยู่ด้านหน้านู้นนะฝั่งทางนู้นนะ ถนนพระรามสี่นะครับข้างหน้านี้ ถ้าเราออกซ้ายเราก็จะไปทางวิทยุไปคลองเตย ไปทางขวาก็ไปหัวลำโพงไป เยาวราชนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปสุรวงศ์ไปศรีพระยา ไปสีลมอย่างนี้นะไปด้วยกันได้นะครับถนนหลายๆสายในกรุงเทพ เชื่อมถึงกันหมดนะครับ มาทางนี้ก็เป็นถนนพระรามสี่ ฝั่งขาเข้านะครับมุ่งหน้าไปหัวลำโพง นี่ครับตอนนี้ก็ มาถึงสี่แยกหัวลำโพงแล้วนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปตลาดน้อยไปสี่พระยา ตรงไปก็ไป วงเวียนยี่สิบสองนะครับไปเจริญกรุงไปเยาวราช ข้ามคลองพดุงนะครับ นี่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เราก็จะไปวงเวียนโอเดียนไปวัดไตรมิตร ถนนพระรามสี่นะครับก็ตรงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับยังยังไม่สุด ตรงไปบรรจบกับถนนเจริญกรุงนะถนนพระรามสี่เนี่ย ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเส้นนี้ เดี๋ยวก็จะเลี้ยวซ้ายเข้า ถนนลำพูนชัย ไปออกเยาวราชนะครับ ตรงนี้ก็คือถนนลำพูนชัยนะครับแยกลำพูนชัย ออกซ้ายไปก็ไปเป็นเส้นเจริญกรุงนะ ถนนเนี่ยออกซ้ายไปก็ไป ทางวัดไตรมิตรไปตลาดน้อยนะครับมาทางนี้ก็ ถนนเยาวราช นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะข้างหน้านี่ นี่คือบรรยากาศของถนนเยาวราชนะครับวันนี้มารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แยกเฉลิมบุรีนะครับรถที่วิ่งมาทางซ้ายก็จะมาจาก ถนนทรงวาดนะ ไปทางขวาก็ไปออก เจริญกรุงไปวงเวียนยี่สิบสองนะครับ อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ ถนนเยาวราช ของวันอังคารวันนี้เลยนะครับนี่ รถก็โล่งๆอย่างนี้นะครับ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับ บรรยากาศถนนเยาวราชนะครับถนนที่มีผู้คนเดินกันไม่ขาดสายนะครับข้ามถนนไปมานี่ รถนี่ติดมากนะครับปกติแล้วนี่ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะ รถก็ไม่ค่อยเยอะร้านค้าร้านขายเขาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ สำหรับถนนเยาวราชนะครับวันนี้มา พานั่งรถเลาะกันยาวๆจากดินแดงนะครับมาอนุสาวรีย์ชัย มาเส้นพญาไทมา ออกสามย่านนะครับพระรามสี่หัวลำโพงแล้วก็มาเส้นนี้ ตอนนี้อยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับ สี่แยกราชวงศ์นะครับด้านขวาก็เป็น ตึกไชน่าทาวน์ มาทางนี้ก็เป็นสำเพ็งนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นตลาดสำเพ็ง ด้านขวาก็เป็นคลองถมนะครับ ถนนเยาวราช มาทางนี้ก็เป็นแยกวัดตึกนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นสะพาน ปกเกล้านะครับไปฝั่งวงเวียนใหญ่ ตรงไปก็จะไปคลองโอ่งอ่างนะครับไป สะพานหันหรือว่า สะพานเหล็กนะครับ แยกวังบุรพานะตรงนี้ก็ข้ามคลองรอบกรุง หรือว่าคลองโอ่งอ่างนะครับตรงนี้ ก็อยู่แถวพาหุรัตน์นะครับตอนนี้ ถนนจักรเพชรนะ เลี้ยวขวาออกมา มาทาง ถนนเจริญกรุงนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปถนนเจริญกรุงย้อนกลับไปเยาวราชอีกทีหนึ่ง จะไปซื้อเกาลักนะครับ ตะกี้ผ่านมาก็ลืม นี่คือแยกสามยอดนะครับด้านซ้ายหัวมุมก็จะเป็นสถานีรถไฟ ใต้ดินนะครับ สำหรับถนนเจริญกรุงนี่ ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะยาวไปจนถึงหัวลำโพง เนี่ยนี่คือถนนเจริญกรุงนะครับ ก็มาถึงแยก เอ บี เอส นะครับ ตรงนี้ตลาดคลองถม ถนนวรจักรนะ ฝั่งซ้าย นี่คือตลาดคลองถมนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ซ้ายขวา ตรงไปก็เป็นแยกเสือป่า นี่ นี่ครับ แยกเสือป่า เลี้ยวซ้ายก็ไปโรงพยาบาลกลาง เสือป่าพลาซ่านะ เลี้ยวขวาก็ไปท่าน้ำราชวงศ์ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าซอยมังกรนะครับ เลี้ยวขวาเข้าข้างหน้านี้ จะแวะซื้อเกาลักนะครับ ข้างหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นวัดมังกรนะ วัดเล่งเนยยี่นะ ร้านค้าเขาก็ไม่ค่อยเยอะนะ เขาก็ เงียบเหงานะครับ เขาหยุดกันหมด ปิดกันหมดเนี่ย ปกติแล้วตรงนี้เขาจะมีร้านขายของกันเต็มเลยนะ รถจะวิ่ง ได้แคบๆเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพในยุคโควิดนะครับ ช่อง Bao rin นำมาให้พี่น้องกันดูให้ดูกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ